ข้างในมันดูเหมือนกับว่าสดใส <laughs>
ฮะ เหมือน เหมือนอุทยานหินพันปีอ่ะ นี่น้องเขาบอกว่าผามังกรบิน ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าขายของที่ระลึกของกิน ของใช้ครับอยู่พอประมาณเดี๋ยวไปไหว้พระข้างบนกันก่อน พาไปดูสถานที่กัน สถานที่จริงใหญ่กว่าที่คิดนะครับ อลังการกว่าที่คิด เรา ดูในเฟซในอะไรดูเหมือนเล็กๆนะ ดูเหมือนไม่ใหญ่มาก นี่คือบริเวณลานด้านบนนะครับ พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหลวงพ่ออู่ทองนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ มีพญานาคสององค์ หางเกี้ยวกันอยู่ เสร็จ พฤษภาสองห้าหกหนึ่ง สวยมาก
ตัดโมลีเสร็จแล้วก็ถมอ่ะ
ใช่ครับ
ดูดีนิด
หลังองค์พระนะครับ ตามีถ้ำด้านในดูดูดู เหมือนอีกโลกหนึ่งเลย ว้าว ว้าว อยู่ครับโครงการในอนาคตจะสร้างพระเจดีย์นะครับ พระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์อยู่ข้างบนเขานะครับ ในอนาคต
โยมถวายสังฆทานคุณโยมอาใจ
โอ้ยลมเย็น
สุขต้องตามอัธยาศัยคุณโยม
เดี๋ยวเราจะลอดถ้ำออกไปอีกฝ่ายหนึ่งครับ
ที่ด้านนอกเดินทางไปสู่ด้านใน
อีกด้านหนึ่งของภูเขา
พระใหญ่โยมนะ กองบุญ ทุกกองบุญธรรมสถานแห่งนี้คุณโยมนะเป็นกองบุญ
มีพระพุทธรูปอู่ทองด้วย
กองบุญของโครงการแกะสลักพระใหญ่ ของโครงการแกะสลักพระใหญ่หนึ่งเดียวในไทยยิ่งใหญ่คู่ฟ้าคู่ดินคุณโยมนะพุทธังนำตะตังใส่ตู้ธัมมังนำตะตังใส่ตู้สังฆังนำตะตังใส่ตู้อธิษฐานนะคุณโยมนะ
พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ นำ พระกุสันโธ พระโคตโม
ปัจจัยของคุณโยมนะคุณโยม
ศรีอริยเมโต
มีคุณค่ามีความหมายมีความสำคัญกับโครงการแกะสลักพระใหญ่อู่ทองสุพรรณบุรีอย่างมากมายนะคุณโยมนะ
โกนาคมโน
ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อโครงการไป
กัสสโปพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในพุทธกัปนะ
กัน สำเร็จโดยสมบูรณ์แบบนะคุณโยมนะ
แกะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักครับอยู่ภายในถ้ำ
ในเร็ววันเร็วไว เอาคุณโยมที่อยู่ด้านนอกเชิญด้านใน
อีกฝั่งหนึ่งจะมีพระแม่โมลี
นะกองบุญใดกอง
พระแม่ธรณีบีบบีบมวยผมนะครับ
โยมปัจจัยคุณโยมที่ขายกับมือคุณโยมเนาะโยมอนุโมทนา
อ๋อ
โยมนะ
ภายในถ้ำจะมีน้ำหยดนะ
ของกองบุญคุณโยมนะนำปัจจัยใส่ตู้คุณโยมนะ นำปัจจัยใส่ตู้ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่ามีความสำคัญมีความหมายกับ
รอยพระพุทธบาทนะ
เป็นอย่างยิ่งคุณโยม
ดูครับ
ทุกไป
อืม
คุณโยมที่อยู่ด้านนอกเชิญเข้ามาด้านในคุณโยมนะ
อ๋อเราต้องเอาเหรียญใส่นี่
เป็นความกตัญญูกตเวทีของโครงการแกะสลักพระใหญ่นะคุณโยมนะ
เราต้องเอาเหรียญใส่นี่
คุณโยม
แล้วอันนี้ใส่วันจันทร์
นี่เหรียญอะไรเหรียญห้าสิบบวกเหรียญห้าสิบใส่เต็มบาทก็พอ <laughs> แกสลักออกมาได้ดีมากครับสวยหน้าสวยนะทรงเดียวกันหมดเลย น่าจะเป็นช่างคนเดียวกัน ดูครับถ้ำ ใหญ่มาก
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อนี่ไงเขาบอกมีน้ำตก เป็นธารน้ำ แต่ไม่แรงมาก ถ้าฝนตกหนักๆน่าน่าจะเยอะกว่านี้นะ เยอะอยู่นะนี่ พอสมควรเป็นทานน้ำตกเล็กๆครับ
ผมได้ยินเสียง
อืม
โอ้
นี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ไหลลงมานี่ ตรงที่เป็นพื้นที่ขาวๆนี่แหละ เนี่ยพื้นขาวๆฝน น้ำตกน้ำตก
อืม แต่ว่าฝนเพิ่งหยุดเท่าไหร่พอได้
มันจะเอาน้ำมาจากตรงไหนเหรอ <laughs> นี่ฝั่งนี้ก็ไหลตลอดเหมือนกันนี่ไง
อืม ก็อาจจะดูดน้ำน้ำจากตรงนี้ที่วิ่งขึ้นไปต้องมีแต่ก็ถ้าทำ
ฮะ ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ
ใช่
<laughs> เออน่าจะน้ำธรรมชาติ ใครจะไปสูบน้ำปล่อยได้ทั้งวัน
อืมมันไม่ไหวหรอก
ฮะ
ตรงนี้ถ้าฝนตกเยอะเป็นน้ำตกเลยนะเพราะมันเป็น
สวยนะถ้าพูดถึงว่าถ้า น้ำเยอะๆนะ คงแบบซัดออกมา คงสวยงามดี นี่ไง
อืมอืม
เจดีย์ด้านบนกำลังสร้างอยู่
ก็อาจจะมีทำทางขึ้น
มันน่าจะมีทางขึ้นแล้วล่ะถ้ามีคนขึ้นไปทำเจดีย์ขนาดนี้
อ่า
แต่ว่าทางขึ้นอยู่ทางไหน ยังไม่รู้
แต่ตรงเนี้ยมันเหมือนมีปูเลย
มีตู้น้ำดื่มฟรีด้วยครับ อุ้ยโอ
คุณโยมนะ นะครับคุณโยมเราตั้งใจฟังดูกันนะในเวลาเทวดาคุ้มครอง
เดี๋ยวรู้สึกจะมีที่ที่หนึ่งครับ
ครอบครัวจงมีแต่ความผาสุกสงครามโลก
ถ้ำด้านนอกด้านล่าง
ร่ำรวย
โย่ ใหญ่โตมโหฬาร นี่จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นถ้ำพระอีกจุดหนึ่ง อ๋อเป็นปางเดียวกันครับ พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหลวงพ่ออู่ทอง องค์จำลองครับย่อ เดี๋ยวลงไปดูตลาดครับ ว่ามีของขายอะไรบ้าง เมืองโบราณอู่ทองม้าสีหมอก อ่า ไส้กรอกหมูสุดโคราชตรงนี้มีหมวกขายนะครับ ขนมกง มีกรอบหมูกุ้ง เกี๊ยวทอด ไส้กรอกยักษ์ โกโร่ไส้กรอก แห่ ผลไม้ส้มตำ ส้มตำอยู่ไหน <laughs> เสื้อผ้า ตัวละร้อย กางเกง ขามป้อม แก้ไอเหรอ ลาดพระบาง ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ประมาณสามสิบร้านได้ ร้านขายกางเกงเสื้อผ้า กางเกงตัวละห้าสิบ เสื้อผ้าของที่ระลึก เมลอน โลละหกสิบ หมูกระจก เฉาก๊วย ฮะ ของโอ ไม่เอาครับแค่นั้นแหละ อันนี้ร้านค้านี่มีอย่างนี้ทุกวันไหมครับหรือว่าเฉพาะ
แบบนี้ไม่ได้มีทุกวันค่ะ มีเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
มีเฉพาะหยุดนักขัตฤกษ์
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ เสาร์อาทิตย์
ส่วนฝั่งโน้นก็จะมีเกือบเกือบทุกวันค่ะ เพราะว่าฝั่งโน้นจะ มีคนจอดรถเยอะกว่า
ฝั่งนู้นหมายถึงมีฝั่งนู้นอีกเหรอครับ
เขาก็พอขายได้ ใช่ค่ะ ฝั่งนู้นเป็นศาลาค่ะ ปิดทองพระเกศมาลาหรือยังคะ
ยังไม่ได้ไปเลย
อยู่ตรงศาลาฝั่งนู้นนะคะ ถ้ามองทะลุตรงนี้ไป เป็นรูปดอกบัวค่ะ
อ๋อ
อีกไม่นานก็จะยกขึ้นเหนือเศียรพระค่ะ แล้วเราก็จะปิดหนังสือแล้วค่ะ
อ๋อ พระเกศ
เป็นรูปดอกบัว
องค์เสียนนี่ได้ไหม
ใช่ค่ะ ยกขึ้นไว้เหนือเศียรพระค่ะ
อืม
คล้ายๆเป็น พระรัศมี
โอเค
ท่านนะบางคณะก็มารถบัสใหญ่นะสามคันสี่คันด้วยกันก็มากันเป็นกลุ่มคณะ
อ่า ฝั่งนี้เป็นฝั่งบริเวณศาลานะครับ
นะหลังจากที่ ร่วมบุญร่วมกุศลจากโครงกฐินทางวัดที่ได้ตั้งใจทอดกันมาแล้วก็
ฝั่งด้าน ขวานะครับ ด้านขวาของ
เที่ยวย้อนกลับ
องค์พระหมายถึงทางเข้านะครับ
นะท่านก็มาแวะ ปิดทองไหว้พระ
เป็นพระเกศ
ณ สำนักสงฆ์ ปู่ชั้นดีศรีสุวรรณภูมิ
ที่จะต้องนำขึ้นไป
หรือว่าโครงการแกะสลักพระหนึ่งเดียวในไทยยิ่งใหญ่ในโลกแห่งนี้กันนะครับแล้วก็พี่น้องชาวอสมก
ประดับไว้บนเศียรพระด้านบนนะครับ ตอนนี้วางให้คนปิดทองอยู่ด้านล่าง
นะก็เคยมาร่วมบุญกันนะเมื่อ ครั้งก่อนปีที่แล้วนะปีที่แล้วนะฮะก็จะมากันทุกก็ขอให้ รับโชคจากลอตเตอรี่จากการทุกคนทุกคนที่มีโอกาสได้เดินทางเข้ามานะทั้งพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวเขา
อันไหนก็ได้มา
นะเมื่อสักครู่นี้นะก็มีพี่น้องชาวเขามาจาก
เนี่ยต้องเอาขึ้นไปไว้อะ
อำเภอวังยาวไอ้ตำบลวังยาวเนาะตำบลกันยาววังยาว
ไม่ใช่เล็กๆเลยนะ
ในตำบลกันยาว ที่ด่านช้างนะครับมาจากยอดเขาเทวดานะครับเป็นพี่น้องชาวไทยกะเหรี่ยงนะก็ได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมโครงการแกะสลักพระก็มากราบไหว้ขอพรแล้วก็มารับอาบพรมน้ำพระพุทธมนต์วันที่หลวงพี่ ตั้งเก้าอี้จ้ะ นะก็รับพันแพรมาในการทำบุญนะใส่ตู้เลยนะท่านทำบุญตังใส่ตู้เลยจ้ะคุณพี่คุณน้าคุณแม่นะสตังใส่ตู้ พุทธังเขาบอกว่าพุทธังเอาสตังใส่ตู้ ธัมมังเอาสตังใส่ตู้ ถ้าพระไม่ดูก็งัดตู้ของพระนะครับ นะครับ นะก็ด้วยบุญด้วยกุศลนะครับพุทธังสตังใส่ตู้นะธัมมังสตังใส่ตู้นะเราทำบุญด้วยจิตใจอันงดงามนะครับเราก็ว่ากันไป
ก็